เท่าเดิม
ได้เท่าไหร่ก็ได้แต่อย่าไล่กูออก นะฮะ
ใจดีใจนะครับที่ตั้มยังได้ไปต่อพวกเรา คือว่าเรามาจากบ้านเดอะสตาร์ไง
ครับผม
แต่ละอาทิตย์มันต้องมีคนกลับบ้าน
กูเตรียมกระเป๋ามาทุกอาทิตย์เลยเนี่ยตอนนี้
พอหรือยัง บรรยากาศมันคิกขุมากเลย จะเอาเพลงแบบคนละชั้นแบบ
พี่
น่ารักน่ารักอย่างนี้หรือว่าจะเป็นเพลงที่เร็วหรืออยากจะฟังเพลงช้า
พี่โน่ฮะพี่โน่มีเสื้อแบบนี้อีกสักตัวไหม ผมผมอยากจะตอบแทนแฟนคลับบ้าง
คืออะไร คือจะเอา
ฮะ <laughs> ผมจะเอาเสื้อให้เขา
อ๋อเราใส่มาใส่ตัวนี้
ใช่
อ่าได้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 
ได้ไหม
ได้เลยได้เลย
แต่ว่า ผมมีข้อแม้ ในการให้เสื้อตัวนี้ได้ไหม ได้ไหม
พี่ เวลาที่มันนอกสคริปต์พี่ค่อนข้างจะกลัวมากเลย กลั่นกรองหรือยังที่จะพูดไปเนี่ย
รู้สึกว่าไม่พูดดีกว่า
จะให้ไหมจะให้เสื้อไหม
ผมพูดแล้วไม่คืนคำฮะ
แล้วเสื้อแถมด้วยที่เอาให้เขา มันไม่ลงทุนเองมึงเสื้อมึงที่มึงใส่อยู่เนี่ย
อันนี้เหรอ นี่เสื้อผม
มันใช่แต่เสื้อแถมไง
แถมจากอะไร
นี่ไงยาสีฟันแปรงสี
จะบ้าเหรอ โอ้โหเขาทำล้อเลียนแบบตอนนี้มันกำลังฮิตพี่โน่ไม่เข้าใจไงพี่โน่อายุสามสิบแล้วอะ เออผมนี่ยี่สิบแปดเอง แต่เรานั้นยังคง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครอยากเสื้อใครอยากได้เสื้อตัวนี้ขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว
แต่ว่ามีข้อแม้นะ
นะฮะ
คือพี่เนี่ยใช้วิธีแบบให้ไปแล้ว
อ่า
แต่ครั้งเนี้ยนะถ้าเกิดว่าตั้มให้เนี่ยตั้มต้องให้เขาจับตรงไหนก็ได้ คือคนคนที่ได้เสื้อเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรกับตั้มก็ได้
แล้วพี่จะเลือกคนที่ผมให้หรือเปล่าให้ผมเลือกเอง
เดี๋ยวพี่เลือกให้
โอ้ย
พี่เป็นคนเลือกให้ด้วย
ไอ้ สิ่งดีๆทั้งนั้นแหละที่คุณเลือกไว้ ผมมั่นใจมันมีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นที่คุณเลือกมา
ขอเสียงกับการถอดเสื้อของตั้มสุทนหน่อยครับ
ขอ ขอดนตรีที่มันมีงูออกมา
แต่ไม่ต้องห่วงนะครับนอกจากตั้มสุทนแล้ววันนี้ผมจะให้ซันเดอร์ดัตแจกด้วยครับผม
แล้วอยากจะบอกว่าไม่มีเสื้อสำรองด้วยนะต้องใส่
ไม่มีครับผมก็คือเราก็กลับบ้านไปถอดเสื้ออย่างนี้แหละ และนอกจากซันยังไม่พอครับผมยังไม่พอ ไม่ไม่แต่ว่านี้ต้องต้องถามเขาก่อน
ครับผม
คือว่าแล้วแต่เขาแต่ว่าตอนนี้เอาตั้มก่อน
ได้
เดี๋ยวพี่เลือกให้
พี่เลือกมาคนไหนก็ได้ สาวเสื้อผมก็เป็น ผู้หญิง
ตั้ม ตั้มพี่เห็นแล้วพี่รู้แล้วเดี๋ยวพี่เลือกให้
อะไรนะ น่ารักไหม น่ารักไหมถามก่อน
พี่เลือกน้องเสื้อสีชมพูอ่อนที่ถือมือถืออยู่ครับ
โอ้โห เล่นตัวท็อปเลยเว้ย เดี๋ยวนะฮะ หน้าตาตัวขาเขอเนี่ยไม่ต้องไปจับ
ไม่อันเมื่อกี้ผมพูดเล่นนะว่าจะจับตรงไหนคือว่าถ้าเกิดว่าเรารู้สึก
ครับผม
เอ่อรังเกียจหรือขยะแขยงเนี่ยเราเราไม่ต้องเราไม่ต้องจับไม่ต้องอะไรก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมไม่ใช่พวกแมลงสาบกิ้งกือนะ
<laughs> ไม่บอกเอาอีกบอกว่าเอาเท้าเขี่ยก็ได้ครับเกินไปอีกเกินไปเกินไป
ไม่ไม่เป็นไรครับผมไม่ผมไม่ถือสานะคนเป็นเอดเขามีเขามี
ไม่ได้เป็นเอดส์เป็นไข้หวัด
อ๋อ อ๋อไม่ใช่
ครับผมก็แก้ข่าวตรงนี้นะครับมือเบสเราไม่ได้เป็นเอดส์นะครับผม
ข่าวลือฮะข่าวลือส่วนมากเขาจะปกปิดกันแบบนี้แหละ
ก็ ไม่แต่คือว่าผมอยากจะบอกว่าเราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้นะครับผมคือว่าไม่ว่าอีกจะจะเป็นแต่ว่าเราก็อีกก็ยังเป็นเพื่อนเราเหมือนเดิม
ครับผมขอเสียงให้มิตรภาพหน่อยครับ
ขอเสียงกับเป็นกำลังใจให้กับอีกเลยครับผม สู้เพื่อนสู้ ครับ อ่ะ
ครับผม
ชื่อชื่อชื่ออะไรครับ
มา ชื่อน้องนุ่น
ชื่อนุ่น
ครับผม
นุ่นอยากจะให้ตั้มทำอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
คือทำได้หมดเลยนะจะให้ตั้มวิดพื้นให้ตั้ม ให้ตั้มทำอะไรก็ได้ที่นุ่นอยากจะเห็น ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรก็เอาเสื้อได้ไปเฉยๆ
มีคนหอมแก้มยังฮะ มีคนหอมแก้มแล้ว
มากับแฟนหรือเปล่าตั้ม
ครับผม
เมื่อกี้มึงเห็นข่าวพี่ปูโดนเอาปืนจ่อ
มา
อันนั้นเขายังเมานะแต่อันนี้เขาจ่อด้วยความแค้นเลยครับตั้ม
ผมคงไม่มีความกล้าเหมือนพี่ปูที่เดินเข้าไปหา
สบาย
ครับผม
ครับก็นุ่นอยากจะให้ตั้มทำอะไรไหม คิดไหมแบบอยากให้เขาทำอะไรไหมหรือว่า
อย่าอย่าไปมองหน้าแฟนคลับฮะเขาจะมีแต่เรื่องดีๆให้ผมทำทั้งนั้นแหละ
ให้เต้นมีงูออกมา
ถ้างั้นหนูคงไม่ต้องเอาเสื้อพี่อะเอากางเกงพี่ไปได้ไหม คราวนี้แหละ คราวนี้แหละมันจะมีงูออกมา
เด็กนักเรียนเด็กนักเรียนก็อยู่เนี่ยครับ
อ๋อโทษโทษโทษ เฮ้ยเพลงที่มันมีงูไง
ไม่เป็นไรก็ถ้าทำไม่ได้ก็เอาเสื้อให้น้องเขาเฉย
อ่าโอเคนะฮะมา ขอบคุณเปียโน่ด้วยนะฮะ
เราจะเล่นต่อเลยไหมเราจะเล่นต่อผมก็เล่นจนลืมเวลาเลย อะไรนะ ไม่ต้องใส่ อย่าเพิ่งใส่ไม่เป็นไรมันเป็นเสื้อผมอยู่แล้วเอาไหม เซ็นแล้วพี่ต้องเอาให้เขาไง
โอ้ยวันนี้กูมาร้องเพลงหรือมาโดนแกล้งวะเนี่ย เอาเอากางเกงกูก็หลวมด้วย
อ้าวตั้มอยากร้องเพลงอะไรเดี๋ยวให้ให้ตั้มจัด
ได้มา ขอมันๆแบบกูหลับตาร้องอ่ะ
ยังไหวขอเสียงหน่อยดิ ขอเสียงคนที่ยังไม่มีคนเลี้ยงหน่อยได้ไหม คนละท่อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยวตั้งขึ้นก่อน
กูหนาวมากเลย ร้องได้ช่วยร้องด้วยนะไปด้วย
พอจะร้องได้ไหม ซ้ายมือไหวไหม เอา ใจเรามันชักจะยังไงมันลอยลอยไปอยู่ ใจเรามันชักจะยังไงมันลอยลอยไปอยู่ ทั้งทางจะเอาไม่อยู่น่ากลัวจะดูไม่อยู่หัวใจจะพังมาถูกเธอ หัวใจที่ซ่อนมันเด็กไม่ทันไม่ไหวสักทีควบคุมอย่างนี้มันเอาอย่างนี้ให้เขาอย่างอยู่หายไป ใจเรามันชักจะยังไงมันลอยลอยไปอยู่ ไม่ใช่ความความของเราก็ยังถูกหัวใจ ให้มันกลับมามันก็ไม่รู้มันจะมาไหมถ้าเธอไม่ยอมให้กลับหรือมันกลับมาไม่ได้ก็คงต้อง ก็มาอยู่ตรงไหนให้มันอยู่แล้วฝากให้เธอไม่รู้ ให้อยู่กับเธอแล้วกัน ให้อยู่กับฉันมันก็คงไม่นาน แต่ชายอย่างนั้นคงต้องวางให้เธอ ฝากให้เธอเลี้ยงดู ให้อยู่กับเธอแล้วกัน แต่อยู่กับฉันมันก็คงไม่นานชายอย่างนั้นคงต้องวางให้เธอเลี้ยง ไปเลยไปเลยไปเลยไปฉันจะคอยดูแลไปเลยไปใช้งอแงตามเธอใจแล้วก็เลยตามใจไปเลยไปก็ไปเลยไปไปเลยไปฉันจะคอยดูแลไปเลยไปใช้งอแงตามเธอใจแล้วก็เลยตามใจนะ ยังไหวไหมวัยรุ่น ช่วยร้องหน่อยได้ไหม ฉันกำลังขอร้อง ที่ยังไม่ทิ้งเธอ ความจำไม่มีลาง จากเธอก็อย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ แต่ถ้าเธอยัง ยังห่วงใยใจของเราอย่าบอกว่าไม่ ยังรักไป มีใครมีปากกาไหม ฉันขอให้เธอ ฉันกำลัง ที่ยังไม่ทิ้งเธอ เอาไว้ รักเธอ ไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคน ใจถ้าเธอยังรักยังห่วงใยใจของเรา บอกว่าไม่ ยังไป ทำร้าย หากว่าเธอยังรักยังห่วงใย หากว่าเธอพอมีน้ำใจฉันหน่อยปล่อยที่รักเคยไป แต่หากที่ฉันยังดีไม่พอก็จะขอสักทีเธอที่ใจ ทำร้ายกันเลย
วัยรุ่นเลย วัยรุ่นเลย ชุดต่อไปช่วยร้องหน่อยได้ไหม ถ้าดังจะเล่นต่ออีกเพลงหนึ่งถ้าไม่ไหวแล้วเราจะได้หยุดโอ เคไหม ลองดูเด้อ พร้อมยัง
ฉันกำลังขอ ให้ทิ้งตัวลงคุกเข่า พนมสองมือขึ้นกราบ มันคงไม่มีประโยชน์ แต่ถ้าหัวใจ และชาติของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
อีกสักรอบหนึ่งนะวัยรุ่น
ฉันกำลังขอร้องขอร้องอย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบวานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดกันแต่ถ้าหัวใจยังรักยังอยู่ใจและชาติของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
ขอเสียงกับหัวหน้าวงของเราหน่อยดิ